สวัสดีครับผม What the Frank ครับ วันนี้ผมจะมาแต่งเป็น JOKER ครับ มันใกล้ถึง HALLOWEEN แล้วใช่ไหมครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแต่งเป็น หัวฮาร์ลีควีนครับ นี่ เป็น JOKER ฉบับจาเร็ดเลโตครับทุกคน แต่ก่อนอื่นเลย ขอแต่งหน้าทำผมก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดู ว่าผมแต่งหน้ายังไงกันบ้าง Let's go! ว้าว เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องปิดคิ้วก่อนนะครับ คือแบบเอากาวแบบปาดคิ้วตรงนี้ อ๋อลบคิ้วครับ คือไม่ใช่ <laughs> แปะคิ้ว คือมันคือการลบคิ้วครับทุกคน จมูกแทบปวด คือพอคิ้วมันเข้มเนี่ยทุกคนไม่ใช่คิ้วเข้มดิพอมันไม่มีคิ้วเนี่ย มันก็ต้องตาเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็ปากต้องแดงด้วย หัวต้องเขียว ไม่งั้นหน้าเราจะจืด ชืดโอเค you know มองไม่เห็น นี่พอใส่ก็จะเป็นแบบนี้
ไม่เห็นคิ้วในกล้อง เหรอไหม
โอเคครับ ตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะเซตผมรวบไปข้างหลังแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยไปพ่นสีเขียวนะครับ ดูดิ
เหมือนแล้วว่า เหมือนยัง เหมือนอยู่
เหมือนไหมครับ ถ้าเหมือนก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะ
คือเราจะไม่แสกเราจะเสย
ใช่แล้วก็อาจจะมีแบบ ฟอยล์เป็นเส้นลงมา แม่ทำผมให้ครับมามีคนช่วย เพราะว่าหลังกล้องผมจะทะเลาะกับแบบนี้ทุกรอบเลย เวลาทำผมผมก็จะทะเลาะกัน <laughs> ดูเป็นเด็กไม่ดีเลยใช่ไหมทุกคน <laughs> คือจะทะเลาะกันตลอด นี่ปากผมเปื้อนใช่ไหมครับ นะ JOKER คิดดูดิทุกคนว่ามันรวยแค่ไหนอะอาวุธครบมือแบบมีทุกอย่างอะ ซื้ออะไรก็ซื้อได้อะทุกคน ผมว่าก็ รวยไม่ต่างกับแบ็คแมนนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปฉีดหัวเขียวกัน คือใจต้องรักนะครับ ถ้าใจไม่รักทำไม่ได้บอกเลย คือแต่งหน้าชั่วโมงหนึ่ง
JOKER เป็นลมแล้ว
แต่งหน้าเสร็จปุ๊บต้องมาทนขมคอ 20 นาที
Dice on the beat.
เป็นไงบ้างครับสำหรับลุค joker ในวันนี้ครับ แต่งโคตรนานกว่าจะเสร็จ แปะ tattoo 20 นาที นี่ครับ tattoo ก็จะมีตรงนี้ครับ แล้วก็มีอันนี้ แล้วก็มีนี่ครับ joker แล้วก็มีฝั่งนี้เป็นรูปฮ่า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  H A H A H A โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ ถ้าอยากให้ผมแต่งลุคไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ What the Frank ขอลาไปก่อนนะครับ Let's go.
เร็วมาก
Happy Halloween. Halloween.